เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณคิดว่าผมอยู่บ้านหลังนี้ตั้งแต่แรกคุณคิดผิดแล้วล่ะเพราะว่าผมเจออะไรมาบ้าง นอนหลับสบายเต็มอิ่มและตู คราวนี้แหละตูจะไปจากที่นี่สักทีที่ดีมีขออะไรให้อ่านก่อนไปไหมเราไม่เคยอ่านพวกนี้เลยแต่ตอนที่เอาชีวิตรอดมา มีกับข้าวไหมครับ อะไรกันเนี่ยพวก โอ้โหยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอลงไป นอนลงไป นอนลงไปนอนลงไป นอนที่ไหนดี นอนที่นี่แล้วกัน ถึงจะมีถึงนอนที่นี่แล้วกัน นอน นอนโว้ยมันนอนแล้ว
เดี๋ยวนะ พวกเองยังอยู่อีกเหรอ ไม่เอาละโว้ย ไปละ ถึงจะดึกก็เถอะแต่ต้องรีบไปก่อน เดี๋ยวหนาวตายอยู่แล้ว เงี้ย หนาวคักๆเลยครับหนาวคักๆเลย
นอนไป
เฮ้ยน้องเอ้ย ไปได้แล้วอย่ามาหาคอยหยุด หยุด
หยุด เศร้าได้แล้ว
เศร้าได้แล้ว เศร้าได้แล้ว เฮ้ยเศร้าแล้วเฮ้ย เศร้าหาคอยได้แล้วเฮ้ย เศร้าหาคอยได้แล้ว
มีเฮ้ย เศร้าหาคอยได้แล้ว เศร้าบอ เศร้าหาคอย เศร้าหาคอย เฮ้ยหามาไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆ ไปแล้วแท้ๆ อีตุว่าต้องไปติดกับพวกเองอีกแล้วใช่ไหม ไอ้ซอมบี้แถวหน้าแถวหน้า
ถ้ามาแล้วเอาอาหารมาให้ตูก็จะดีใจหน่อย ไหนนี่ไม่มี
นอนลงไป นอนลงไป แม่งมาจากไหนกันเยอะแยะปะ เฮ้ย กับข้าวมีไหม กับข้าวมีไหม ขนมเมื่อกี้เห็นขนมขนมอยู่ไหน ขนมอยู่ไหนขนมอยู่ไหนขนมอ่ะขนมอยู่ไหน ขนมขนมขนมนี่ไงขนม ต้องกินสินะ อ้าวก็คือ ชุดตู เมื่อกี้ทำไมชุดตู ชุดคอย แม่ชุดคอยเป็นรูเลยดูหน่อยสิอะไรเป็นรู ท่อนแขนไม่มี เสื้อเปียกไม่มีเสื้อกันเปียกไม่มี นี่ไม่มีผ้าพันคอไม่ใช่รองเท้าก็ไม่ใช่เสื้อกันหนาวไม่ใช่ เสื้อคอบีแน่นอนเสื้อคอบีแน่นอน กางเกงก็ไม่ใช่โอ้โหเสื้อคอวีตู้โอ้โห ดูหน่อยสิการป้องกันโอ้แขนซ้าย เสื้อคอวีตู้แขนซ้าย เองจะใช้ได้สะสมแน่ๆหวีนุ้ย ทางตรงนี้น่าจะไป นั้นได้อยู่ แต่ชักจะหมดแรงแล้วฮะ เดี๋ยวนะถ้ามันตัดต้นไม้ได้ล่ะ นั่นไงใช่แล้วว่าแล้วเจ้า ทำแคมป์ไฟแคมป์ไฟอยู่ไหน แคมป์ไฟแคมป์ไฟอุปกรณ์กองไฟหนึ่งกองไฟตรงนี้
Hello.
เอ้ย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 หยุดหยุด หยุดเลย ตัวค่อยหนักแล้วนะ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  ออกไปเฮ้ยต้องวางใช่ไหม โอ้เอ็งก็มา ทุกทีเลย เวลาก่อกองไฟแล้วตูแต่เอ๊ะเดี๋ยวนะเราไม่มีนั่นไม่ใช่เหรอ อ๋อ ลืมไปเลยเราลืมไปเลยว่าเราต้องมีนั่นด้วยกำเอ้ย กางเต็นท์กางเต็นท์นอนนอน คือ ขอให้มันผ่านพ้นพายุปานี้ไปได้ เฮ้ยเสียงอะไรนะ อ๋อ เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วเราเจอแล้ว เจอแล้วที่พักแต่ทำไมซอมบี้มันวิ่งอยู่ตรงนี้ โดด เจอที่พักแล้ว เจอที่พักแล้วแต่ทำไมซอมบี้มันอยู่ตรงนี้ปะ เฮ้ย ทำไมอยู่ตรงนี้ ซอมบี้เวน ตูเจอที่พักแล้วอย่ามานะโว้ย เฮ้ยโอ้โห เจอที่พักสักที วันนี้ก็ร้อนแปลกๆก็วันนี้โอ้โห อุ่นแปลกๆก็ใช้ได้อยู่ มีบ้างไหม ของน่ะ ของกินน่ะมีบ้างไหม ไม่มี โอ้ขอบคุณสวรรค์เอมีเมล็ดทานตะวันให้กิน เดี๋ยว ขอเหยียบหน้าหน่อยเถอะหน้าพังๆของเองน่ะ หาฝาเนยไม่มี และนี่คือเรื่องราวที่ผมพบเจอมาตลอดระยะทางที่มาบ้านแห่งนี้ฮะ